หมาบ้านนี้ กินทุกอย่าง ขนมเปี๊ยะ มะเขือเทศ อุ๊ยหล่น ผักกาดขาว มะยม พริกขี้หนู มะดัน ทองม้วน หอมใหญ่ แครอท อู้ มีอันเดียวซะด้วย กระดาษทิชชู่ อืม Fisherman's Friend อืม พริกแห้ง วาซาบิ อืม เป็นไงขึ้นไหมขึ้น ส้มเขียวหวาน อืม อ่ะ อืม ขึ้นช่าย อ้าวหล่นอีกแล้ว ใบมะกรูด ปับ